สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ที่ติดตามใน YouTube และ TikTok นะครับ วันนี้จะพาไปกินร้านข้าวมันไก่ไทยแลนด์ครับ พิกัดอยู่หลังวัดพระธาตุหริภุญชัย บรรยากาศในร้านครับ สไตล์โมเดิร์น เนื้อไก่นิ่มครับ ฉ่ำๆ ข้าวนี่นิ่มมากเลยครับ คำแรก เต็มปากเต็มคำครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำซุปไม่พอขอเติมจากแม่ค้าได้อีกครับ แม่ค้าใจดีมาก อร่อยครับ นี่ผมสั่งเนื้อหนังน่องพิเศษ เต็มปากเต็มคำมากเลย อร่อยครับผม คอนเฟิร์ม ผลงานครับ เป็นกำเมืองเขาว่าเลื่อมแรด ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ